รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคน จิ๊กซอว์ต่อฝันกลับมาแล้ว ในตอนที่แล้วน้องปูนเจ้าของความฝันของเรากำลังเรียนรู้การบังคับทิศทางต่างๆของโดรนในวันนี้เจ้าตัวจะได้ทดลองทำภารกิจสนุกๆอะไรบ้าง เราไปตามให้กำลังใจน้องปูนกันต่อดีกว่าครับ กับช่วงบทสรุปจิ๊กซอว์ต่อฝัน
บินเลยไหม
บินเลยไหม
อ่าบินเลยครับอ่า
พร้อมแน่นะ
พร้อมครับ
ไม่ทำตกแน่นะ
ไม่ทำตกแน่ครับ
โอเค ป่ะ
ตกครูไม่ช่วยจ่ายนะ
นี่ก็ไม่ช่วยเหมือนกันนะครับรับผิดชอบเองนะไหวไหม
ทำไมอำน้องแบบนี้ล่ะครับแต่มาถึงขนาดนี้แล้วใจต้องสู้นะครับน้องปูน
วิธีการเปิดโดรนนะครับที่จะเริ่มทำงานเนี่ย ให้เราเปิดออนที่รีโมทซะก่อน อ่า
โอ้
ก็จะลอยขึ้น
ขึ้นแล้ว
อ่าคราวนี้ถ้าจะโดรนลงครับใช้แกนไหนครับ
แกนซ้ายเหมือนเดิม
แกนซ้ายดันลงข้างล่างอันนี้ควรลงมานิดนึงเนาะอ่าเห็นไหมครับ
นี่เป็นรอบสาธิตนะครับน้องปูนของเราจะต้องเก็บเกี่ยววิชาไปให้ได้มากที่สุดเพราะบอกเลยว่าภารกิจต่อไปไม่หมูแน่นอน
ดูครูดันขึ้นนิดนึงยกความสูงนึงให้ปลอดภัยกับเรานะเพราะว่าเวลาเขาหลุดมามันก็จะพ้นหัวเราเนาะงั้นบินดูให้โดรนให้สูงกับเราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครูเห็นไหมครับครูจะค่อยๆให้โดรนเขาเคลื่อนที่นะครับเราจะได้สังเกตอาการได้ง่าย
ครับ
แล้วไม่เปลือง
แบต
อ่าถูกต้องครับไม่เปลืองแบต อันนี้ถ้าเราอยากให้สไลด์ไปทางซ้ายครับ
สไลด์ไปด้านซ้ายทำไงครับ
แกนขวา
แกนขวาด้านซ้าย
แกนขวาด้านซ้ายโอ้โหสุดยอดเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปบินเลยครับเราบอกคุณแม่ซื้อโดรนจริงได้เลย
อาจารย์พี่หมูการันตีขนาดนี้สงสัยเงินในกระเป๋าคุณแม่สั่นแน่แล้วล่ะครับ ไม่ อะหยอกหยอกหยอกนะครับคุณแม่
พี่หมูครับผมมีคำถามครับอาจารย์พี่หมู
ครับ
และอย่างความสูงเนี่ยนะครับที่เราสามารถพาเขาขึ้นไปสูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่
ถ้าตามกฎหมายกำหนดตอนนี้ให้ไม่เกินเก้าสิบเมตร
เก้าสิบเมตรถ้าเกินกว่านั้นนั่นหมายความว่ารีโมทของเราตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะไปควบคุมเขาได้
ตัวรีโมทก็ยังควบคุมได้ครับแต่ผิดกฎหมายแต่ถ้าเรามีภารกิจที่ต้องบินสูงกว่านั้น
ครับ
ก็บินได้
เราก็สามารถที่จะ
ต้องขอเป็นครั้งคราวไป
ครับ
ที่สำคัญครับ นักบินต้องผ่านการอบรมจากสถาบันที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
ครับ
ครับ
ได้เรียนรู้ใกล้ชิดแบบตัวต่อตัวกันไปแล้ว ต่อไปก็จะถึงตาของน้องปูนที่จะได้ลองบังคับโดรนขึ้นลงด้วยตัวเองแล้วล่ะครับ จะทำได้หรือไม่ ไปดูกันเลย
อ่ะลองสตาร์ทไหม
อยากลอง
อ่ะ
อยากลองสตาร์ท
เลย
โอ้โห เริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนของการสตาร์ทเลยครับ ปูนของเราจะได้ลอง
ดันลงข้างล่าง
มาครับ
ดันให้สุดทึบดูใบพัดหมุนแล้วปล่อยมือครับ
โอ้โห เป็นการสตาร์ทครั้งแรกของปูน
อ่าเดี๋ยวคราวนี้เราลองยกขึ้นเดี๋ยวครูยกขึ้นให้
วิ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 
ไม่ทำตกแน่นะ
ไม่ทำตกแน่ครับ
เออเมื่อตะกี้ที่เห็นนั่นมันไม่ได้ทำตกใช่ไหมครับ แค่เรียกว่าลงจอดแรงไปหน่อยแค่นั้นเอง
แขนซ้าย ถ้าเราเพิ่มอ่าค่อยๆค่อยๆช้าๆช้าๆช้าๆใส่คำสั่งเล็กๆค่ะน้อยๆครับโดรนค่อยๆหมุนอ่าสังเกตแบบนั้นถูกต้องครับโดรนค่อยๆหมุนเยี่ยมเลยครับ
ช้า
เยี่ยม หันอีกหันอีกอ่าหยุดนิ่งครับ
เก้าสิบองศาหมุนไปรอบๆเลยครับ
หันอีกเก้าสิบองศาครับอ่าครับลองเพิ่มความสูงครับดันแกนซ้ายขึ้นข้างบนครับค่อยๆนะอ่าแบบนั้นแหละครับอีกครับขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกเลยขึ้นอีกเลยขึ้นอีกขึ้นอีกอีกไปเลยอีกช้าๆค่อยๆค่อยๆอ่าขึ้นไปอีกครับขึ้นไปอีกไปขึ้นไปยี่สิบเมตรเลยครับอ่าคราวนี้ลดความเร็วลดความสูงลงนะครับค่อยๆนะครับ
ค่อยๆ
ถ้าแรงมันกระแทกพื้นนะ มีตังค์จ่ายเปล่า
ปูนจ่ายนะพี่พี่ไม่จ่าย
ค่อยๆนะค่อยๆนะอ่าลงมาอีกครับลงมาอีกลงอีกครับอ่าปล่อยมือครับอ่า
โอ้โหสุดยอด
จะว่าไปเพิ่งจับโดรนครั้งแรกในชีวิต แล้วทำได้ขนาดนี้ ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะเราเนี่ย
ตอนนี้ครับพี่หมูครับทุกครั้งครับเวลาที่เราพาน้องๆมาเนี่ยนะครับเขาจะได้ทดลองทำและภารกิจของเราในวันนี้คืออะไรครับ
เดี๋ยวครูจะให้น้องปูนอ่ะบินไปที่จุดหมายสองจุด
ครับ
จุดแรกน้องปูนเห็นไหมครับสีเขียวมีสติกเกอร์แปะอยู่นับจากช่องช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามเห็นไหมครับ
เห็นครับ
เห็นครับไหวไหม
คิดว่าไหวครับ
อ๋อเด็กๆนะใกล้ๆเป้าหมายที่สองครับขยับไปอีกสามช่องครับ
โอ้
เขียวไกลๆนู่นเห็นไหมครับ เห็นครับอ่าไหวไหมครับคราวนี้
ไม่เริ่ม
ไม่เริ่มไม่แน่ใจแต่เราต้องลองดูใช่ไหมครับเราต้องลองดูสู้ไหมครับ
สู้ครับ
อ่า
ภารกิจนี้น้องปูนจะต้องบังคับโดรนให้บินไปยังจุดหมายสองจุดเมื่อถึงแต่ละจุดต้องบังคับโดรนให้หยุดนิ่งเพื่อรอคำสั่งก่อนจะบินโดรนไปยังจุดต่อไปหากทำได้จึงจะถือว่าสอบผ่านครับ
เอาแล
อ่าจับครับ
้ ว
อุ๊ย
เอาเอาเอาลงอ่าเอาตำแหน่งลดลดลด controller ลงหน่อยก็ได้ครับ อ่าปล่อยมือครับอ่าติดแล้วปล่อยมือลดรีโมทลงลงหน่อย อ่าดันขึ้นครับช้าๆไม่
ค่อยๆช้าๆนะครับ
ดันค้างไว้ครับเออแบบนี้ครับค่อยๆช้าๆพอสูงกว่าศีรษะเราแล้วปล่อยครับคราวนี้พร้อมที่จะบัตรภารกิจเป้าหมายที่หนึ่งนะครับ มือขวาครับแกนขวาแกนซ้ายไม่ต้องจับเลยครับปล่อยอ่า
ไปครับ
ไปครับค่อยๆดันไปข้างหน้าครับพี่โตไปเช็คสิครับ
ได้เลยครับ
อ่าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับเคลื่อนที่ไปจุดที่หนึ่งค่อยๆครับค่อยๆตามองโดรนด้วยตามองโดรนอ่าเห็นไหมครับเห็นโดรนมาแล้วถึงจุดที่หนึ่งยัง
และตอนนี้จุดที่หนึ่งของเรา
อ่าเยี่ยมผ่านแล้วไปจุดที่สองครับจุดที่สองระยะทางสามเมตรครับ
ผ่านแล้วครับ ต่อไปครับ
เคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ ดีครับค่อยๆดันค่อยๆอ่าดันมาซ้ายนิดนึงอ่าสุดยอดครับเคลื่อนที่ต่อครับเคลื่อนที่ต่อไปข้างหน้าใกล้ถึงยังครับ
จุดที่สองครับมาอีกนิดนึงครับมาอีกนิดนึง กระเถิบมาอีกนิดนึงและจุดที่สอง ถอยมาหน่อยครับถอยมาหน่อยโอเค ค้างไว้ก่อนนะครับ และตอนนี้จุดที่สองผ่านเรียบร้อยครับ
อ้าวถึงแล้วโหสุดยอดเลยตรงเป้าหมายอ่าโอ้โหสุดยอด
ต่อไปกลับครับกลับ
อ่าเอาโดรนกลับมาคืนครูครับดันมาครับ ช้าๆนะช้าๆเอาลงมาครับค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆถูกต้องครับเยี่ยมครับช้าๆช้าๆอ่าดูให้ตรงเป้าหมายเลยนะครับอ่าดูนะครับตรงเป้าหมายนะครับดูไหมครับใกล้ๆถึงใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วกดค้างเลยครับกดค้างไว้ ค้างไว้เลยครับ จนกว่าใบพัดจะดับ
เย้
อ้าวสุดยอดจับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือหน่อย
สุดยอด
เรียบร้อยแล้วครับภารกิจวันนี้ทำตามกติกาครบและลงจอดได้อย่างสวยงามยกนิ้วให้เลยครับน้องปูน
นี่แน่ใจหรือเปล่าครับว่านี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะครับปูน
ครั้งแรกจริงๆครับ
แล้วผลงานของตัวเองเป็นยังไงบ้างภูมิใจมากน้อยขนาดไหน
เออ
รู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับ
โอเคเป็นยังไงบ้างครับเห็นน้องเขาได้ทดลองฟรี
สุดยอดเลยครับเป็นเยาวชนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับมีความพยายามเป็นเลิศนะครับ ยอมรับฟังยอมรับการแนะนำโอ้โหนี่สุดยอดเลยนะครับ อยากให้เนี่ย พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเราจะมีนักบินโดรนคนต่อไปในประเทศไทยอาจจะเป็นน้องปูนก็ได้นะครับ
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ อย่างที่บอกไปนะครับน้อง ๆ ครับว่าทุกความฝันเนี่ยสามารถทำได้เป็นความจริงได้ แต่เราจะต้องฝึกฝนนะครับ และอาชีพนักบินโดรนก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพ น่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียว แต่ความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่สำคัญจำไว้นะครับ อย่าแอบขโมยโดรนของที่บ้านเนี่ยไปบินเอง อาจารย์พี่หมูเขาก็เตือนแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ อาจารย์พี่หมูคร
ครั
บ ขัอบคุณน้องปูนมาก
บ
ๆนะครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ